คำพูดหนึ่งที่พ่อพูดออกมาว่า ถ้ารับเมียเขาไม่ได้ ก็ตัดพ่อตัดลูกกันไปเลยอย่ามาเรียกเขาว่าพ่ออีก สวัสดีค่ะชื่อแบมนะคะ คือเราเป็นลูกคนเดียวค่ะ พ่อแม่เราทำธุรกิจอสังหา แล้วก็เขาก็ทั้งปลูกบ้านขายแล้วก็ปล่อยอพาร์ตเมนต์ให้เช่าหลายที่เลยค่ะเราก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนต่อด้านบริหารธุรกิจจะได้มาสานต่องานพ่อแม่ค่ะ คือครอบครัวเราบอกได้เลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากถึงแม้ว่าพ่อเราจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปพบลูกค้าอยู่บ่อยๆแต่ทุกครั้งที่พ่อเราอยู่บ้านเขาก็จะดูแลแม่ดูแลเราอย่างดีเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวในฝันของหลายๆคนเลย ค่ะจนวันหนึ่งเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นนะคะ คือ แม่เราไป ตรวจงานที่ไซต์ค่ะแล้วก็จู่ๆเขาก็ล้มลงหมดสติไปแล้วก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอบอกว่า แม่เรา มีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ตอนนั้นทั้งเราและพ่อเสียใจมากเลยค่ะ แทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเลย แต่ก็ สู้ต่อค่ะ คือหลังจากจัดงานศพแม่เสร็จ เราก็กลัวว่าจะไม่มีใครช่วยงานพ่อเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังเรียนอยู่ปี 4ค่ะก็เลยขอให้ เลขาแม่ค่ะที่เขารู้งานทุกอย่างรู้ระบบงานทุกอย่างเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ทำหน้าที่แทนแม่ไปก่อน ตอนนั้นพ่อกับเลขาก็เลยได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดติดต่องานกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้มั้งคะที่ทำให้เขาสนิทกันมากขึ้นเนาะ ก็จริงๆเราก็มันไม่ติดนะจริงๆเราไม่ติดเลย คือมันก็โอเคซะอีกค่ะถ้าจะมีใครสักคนมาช่วยดูแลพ่อทำหน้าที่แทนแม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าพ่อเรามีความสุขแล้วว่ามันก็ดีซะอีก ก็วันหนึ่งพ่อเราก็มาบอกกับเราอะค่ะว่า รักผู้หญิงคนนี้จริงๆอยากแต่งงานด้วยแล้วก็ เพราะว่าอยากให้เกียรติครอบครัวฝ่ายหญิงเขาอะค่ะ เราก็โอเคค่ะเราโอเคเลยแล้วเราก็เป็นคนเอ่ยปากบอกเองด้วยว่าเราอะอาสาเราช่วยเต็มที่นะเราสามารถทำได้เต็มที่บอกเราได้เลยเรายินดีทำเลยค่ะ แล้วก็ หลังจากที่พ่อแต่งงานคือมัน ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไป คือผู้หญิงคนนั้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะจากที่เรียบร้อยใจดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จิกนิ้ว หอเฉ่งทุกคนในบริษัทเลย เรียกได้ว่า คือ เหมือนคนละคนนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็บางวันนางก็มาแบบเชิดเชิดใส่เราอะไรอย่างเงี้ยมีครั้งหนึ่งเราใส่สร้อยแล้วนางก็วันรุ่งขึ้นนะคะนางก็มีสร้อยที่เส้นใหญ่กว่ามาใส่บ้างคือแบบคืออะไรอะเราไม่เข้าใจเลยว่าจะมาแข่งกันด้วยเรื่องแบบนี้เหรอ แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่พอนะคะนี่คือเบาๆนะก็คือพ่อเราอะมาบอกเราว่าให้เราอะย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่ที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยเพราะว่าเมียใหม่เขาอะจะมาปรับปรุงบ้าน แล้วก็ จะใช้ห้องนอนเราเนี่ยค่ะเป็นห้องของลูกในท้องเขา แล้วก็ <laughs> โอเค นี่แค่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆยังมีอีกค่ะผู้หญิงคนนี้ ยังมีอีกก็คือว่าเขาอะ ในวันที่พ่อมาอยู่บริษัท เขาก็มักจะแบบว่าชอบมาพูดจาแขวะมาพูดจาเหน็บแนมเราคือเราก็ไม่เข้าใจอะค่ะเราก็เลยแบบทนไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็เลยแบบมีปากเสียงกับเขาอยู่บ่อยมากเขาก็เลยไปฟ้องพ่อพอเขาไปฟ้องพ่อใช่ไหมคะเขาพูดว่า เขาพูดว่าเราอะอิจฉาน้องที่อยู่ในท้อง เราก็แบบเฮ้ยอะไรอะคือไม่เข้าใจอะเราก็พยายามอธิบายให้พ่อเราฟังบ้างแต่พ่อเราอะไม่ฟังเราเลยพ่อเราไม่พูด เลือกที่จะไม่ฟังเราเลยอะค่ะ เราก็เลยแบบโอเค ออกมา แค่นั้นแล้วหลังจากนั้นนะคะพ่อเราก็เลยมาหาเราที่บ้านของเรา พอมาหาแล้วก็มาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ ขอให้เราอะเปิดใจให้เขาได้ไหม อย่าตั้งแง่กับเขาได้ไหมเขาเป็นคนดีนะ คือเราไม่เข้าใจเลยอะว่า อะไรมันมาบังตาพ่อทำให้พ่อมองไม่เห็นความสตอของอีนี่อะคือเราไม่เข้าใจเลยค่ะคือเราพยายามอธิบายให้พ่อฟังพูดกับพ่อดีๆก็แล้วแต่วันนั้นนะคือเราเริ่มทะเลาะกับพ่อหนักมากเราทะเลาะกับพ่อหนักมากแล้วพ่อก็ไม่พยายาม ไม่ฟังอะไรสักอย่าง แล้วจนสุดท้ายอ่ะคำพูดหนึ่งที่พ่อพูดออกมาว่า ถ้ารับเมียเขาไม่ได้ ก็ตัดพ่อตัดลูกกันไปเลยอย่ามาเรียกเขาว่าพ่ออีก คือเราแบบ พูดไม่ออกอะค่ะ คือเราเป็นเหมือนลูกเขาแท้ๆอะ เราไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะพูดกับเราแบบนี้อะค่ะ แล้วตอนนั้นพ่อก็พูดออกมาว่า ทรัพย์สินในส่วนของแม่ค่ะเขาจะยกให้เรา แต่ส่วนของพ่อเขาจะไม่ให้นะ เพราะว่าเราไม่เชื่อฟังเขาไม่ทำตามที่เขาต้องการ แล้วก็โอเค เราก็ออกจากบ้านหลังนั้นมาค่ะ แล้วเราก็เลยเอาเงินก้อนนี้ของแม่ มาทำธุรกิจขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็เอาวิชาที่ได้เรียนมาเนี่ยมาต่อยอดเอา ก็มีความสุขดีค่ะพออยู่พอกินเราก็ไม่ได้ติดต่อพ่อมาตอนนั้นก็เกือบ4 ปีเต็ม จนวันหนึ่งอะค่ะ จนวันหนึ่งเลขาคนนั้นนะโทร มาบอกว่า เนี่ย มารับพ่อไปดูแลหน่อยพ่อป่วยติดเตียงอยู่ไม่มีใครดูแล คือเราก็งงเลยไม่เข้าใจเราก็เลยถามกลับไปว่าคุณเป็นเมียไม่ใช่หรอแล้วทำไมคุณไม่ดูแลเองล่ะ เขาก็ตอบกลับเราเลยว่าเขาไม่ใช่เมียแล้วเขาหย่ากันไปนานแล้วคือเราก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะเราก็เลยรีบไปหาพ่อที่บ้านหลังใหญ่ แล้วพอเรารีบไปแล้วเราไปถึงรู้ <laughs> ไหมคะว่าเราเห็นอะไร คือพ่อเราอะ มันเอาพ่อเราอะมันนอนอยู่ริมกำแพงบ้าน แล้วสภาพอะเอากระสอบของของพ่ออะ มาอยู่รอบๆเตียงกองไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ ให้พ่อเรานอนอยู่ตรงนั้น รอเรามา คือแบบ เรารับไม่ได้อะค่ะเราก็เลยเข้าไปถามพ่อว่าพ่อยอมได้ยังไงพ่อยอมให้อีนี่มันทำแบบนั้นได้ยังไง พ่อก็เล่าให้เราฟังด้วยน้ำตาว่า เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาบอกว่า พ่อเราอะดวงตกเขาไปดูดวงมาไงพ่อเราอะดวงตกแต่ต้องเซ็นโอนทรัพย์สินทุกอย่างให้ภรรยานะ แล้วก็เซ็นใบหย่ากันหลังจากราหูเคลื่อนย้ายออกไปเนี่ยฟังข้ออ้างมันสิคะนี่คือข้ออ้างของมัน หลังจากราหูเคลื่อนย้ายไปแล้วก็ ค่อยกลับมาจดทะเบียนกันเหมือนเดิม แล้วพ่อเราก็เชื่อ สุดยอดเลย แล้วก็ พูดไม่ออกอะค่ะ แล้วเราก็แบบ เราก็งงเลยว่าพ่อเราเชื่อไปได้ยังไงพ่อเราก็ยอมนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะพ่อเราก็รอเวลาแล้วนางก็บ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงมาเรื่อยๆไม่ยอมตกลงไม่ยอมโอนคืนสักที พ่อเราก็เครียดมากเครียดจนล้มป่วยแล้วก็มีเส้นเลือดในสมองตีบอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นอัมพาตแบบนี้ คือตลอดเวลาที่พ่อเราเล่าให้ฟังอะค่ะ พ่อเราก็ร้องไห้ไปแล้วก็บอกว่า ขอโทษเรา ที่ไม่เชื่อคำพูดเราแต่แรก เราก็ใจร้ายไม่ดูแลพ่อไม่ได้หรอกค่ะเราเหมือนพ่อไม่ได้ เราก็เลยพาพ่อกลับมาอยู่ที่บ้านกับเรา ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ได้มีมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่เรียกได้ว่าเรามีความสุข มากกว่าเดิมอีก คือเราไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีเงินทองมากมายไม่ได้มีลูกน้อง แต่เรื่องนี้มันก็สอนให้เรารู้จริงๆอะค่ะว่า ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันไม่ใช่เงินทองอะไรเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะการที่เรามีคนรัก มีคนที่รักเราอยู่ข้างๆอันนี้คือความสุขที่แท้จริง ก็คำว่าพ่อมั้งคะ คือเราพยายามเข้าใจเขานะ เข้าใจแล้วก็ หาเหตุผลว่าทุกคนคงมีเหตุผลของเขาแล้วเขาก็เป็น คนที่ดูแลเราดีมาตลอด เราไม่เคยลืมภาพที่เรามีความสุขด้วยกันกับครอบครัวของเราเราเชื่อว่าข้างในลึกๆอ่ะพ่อเรายังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นคนคนเดิมที่เรารัก ค่ะเราคิดว่าพ่อ ถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ
ถ้าหากพูดกับอดีตเลขาได้จะพูดอะไรกับนาง
<laughs> ก็ ขอให้หาความสุขให้เจอนะคะ